ช้ากว่าเนี่ยก็มีหลายรูปนะครับไปตามมาบ้างบางทีก็ไปผิดทางก็ยังลงไปตามใช่ไหม หรือว่าหลายรูปแบกของไม่ไหวเนี่ยก็ช่วยแบกอย่างนี้นะนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะ น่าอนุโมทนามากแล้วก็ หลายรูปก็ที่ไปตามด้วยนะนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเหมือนกันนะครับนี่ก็ขออนุโมทนาเป็นอันดับที่2นี่แล้วก็ที่3นี่ อนุโมทนายิ่งกว่าอีกยิ่งกว่าคือสำหรับรูปที่ รักษา ไม่เพียงแต่มีจิตที่ช่วยเพื่อเท่านั้นแต่ว่า จิตยัง ตั้งใจมั่นอย่างมุ่งมั่นที่จะรักษาศีลของตัวเองด้วยเห็นไหมนี่ อันนี้มีหลายรูปนะนี่พวกเราเนี่ยเป็นร้อยรูปจะเชื่อว่ามีเกิน50รูปนะครับที่รักษาศีลตัวเองตั้งแต่วันที่เราสมาทานมาใช่ไหมสมาทานมาเรียบร้อยแล้วก็รักษาไหมหิวขนาดไหนก็ไม่กินใช่ไหมเนี่ยเข้าอยู่ศรีโสดาพวกเราจะ ฉันหลายมื้อใช่ไหมหิวเมื่อไรก็ฉันหิวเมื่อไรก็ฉันแต่ว่าธุดงค์ใช่ไหมครับนี่มาธุดงค์นะอุตส่าห์หิวขนาดนั้นเนี่ยตั้งใจแล้วจะไม่ฉันใช่ไหมครับนี่เพราะว่าเราจะขัดเกลาตัวเองใช่ไหมนี่ จะเชื่อว่ามีเยอะที่เนี่ยไม่ฉันใช่ไหมไม่ฉันเย็นนะ ไม่ฉันตอนเย็นหรือว่าไม่ฉันหลังวิกาลแล้วนะครับขบเคี้ยวขนมก็ดีอาหารก็ดีหลังวิกาลเห็นหลายรูปเนี่ยก็มีเมตตานะเอาอาหารที่เหลือจากกลางวันก็ ถือมาด้วยเอามาให้หมาที่นี่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะเหมือนกัน ถ้ากินก็อาจจะเป็นให้หมาด้วยกันนะจะเชื่อว่าไปให้หมานะไม่ได้มากินเองหรอก ก็คิดตั้งแต่ต้นนะเอ๊ะทำไมหลายรูปนี่เอ๊ะมีเมตตาจริงๆนะอุตส่าห์กินแล้วแบกของหนักขนาดนี้ยังแบกอาหารมาให้หมาอีกนี่ ก็ถือว่าน่าชื่นชมเหมือนกันแต่ว่าที่จะชื่นชมมากกว่าคือรูปที่ ตั้งใจจริงที่ จะไม่ฉันตอนเย็นแล้วนะครับอุตส่าห์แค่10 วันเองใช่ไหม10 วันอุตส่าห์จะทิ้งเลยเรื่องอาหารเย็นเนี่ยไม่สนใจแล้วมันจะ ทดสอบตัวเองดูสิศรีโสดา ฉันวันนี้10 วันมาขัดเกลาตัวเองไหม ธุดงค์เนี่ยแปลว่าขัดเกลามาขัดเกลาตัวเองจะไม่ฉันตอนเย็นแล้วเห็นไหมครับนี่จะไม่ถือไปแล้วเห็นไหมครับนี่ อันนี้ถ้าใครทำได้อีกหนึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะอนุโมทนามากเห็นไหมครับเพราะธุดงค์เราก็เชื่ออยู่แล้วว่าแปลว่าขัดเกลาถ้าเรามา ศรีโสดาเราฉันใช่ไหมมาขัดเกลากะว่าจะมาขัดเกลาโดย10 วันมาก็ฉันเหมือนเดิมอันนี้ไม่ใช่ว่าขัดเกลาเลยใช่ไหม มันได้แต่ความเหนื่อยนะได้แต่ความลำบากที่เราเดินมาอย่างนี้ อันนี้เห็นบางรูปนี่ก็เดินมานี่คือจะเปิดธรรมะก็ได้นะแต่จะเปิดเพลงบางรูปนี่ฟัง มีอารมณ์สุนทรีแล้วเกินเดินไปก็เปิดเพลงไปด้วยเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ ดูไม่ดีใช่ไหมดูไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะเปิดธรรมะระหว่างเดินไม่ใช่ปัญหาได้นะครับแต่ว่าจะไปเปิดเพลงบางทีเราผ่าน โยมผ่านเราบ้างเราผ่านบ้านโยมบ้างดูก็ไม่งามใช่ไหม อันนี้ก็อนุโมทนารูปที่อนุโมทนาสำหรับรูปที่ ตั้งใจมั่นแล้วก็รักษาด้วยแล้วก็ อนุโมทนายิ่งกว่านั้นอีกครับมีหลายรูปนะครับที่จะไปสังเกตดูตอนเช้านะครับบางรูปเนี่ยตื่นเช้ามากนะครับตื่นแล้วมานั่งสมาธิเนี่ยโอ้นี่ อาจารย์เห็นภาพแล้วรู้สึกว่ามีความสุขนะแล้วก็ตอนเย็นก็เหมือนกันก่อนที่หลายๆรูปจะนอนเนี่ยโอ้นั่งสมาธิแล้วนั่งสมาธิเห็นไหมเพราะเวลาเหลือเยอะเนี่ยบางทีก็ครูบาอาจารย์ปล่อยมาก็2 ทุ่มก็ปล่อยเราแล้วเนี่ย หลายรูปก็เพ่งกสิณที่หน้าจอโทรศัพท์นี่ก็ อันนี้ก็น้อยๆหน่อยก็ดีนะอันนี้ไม่น่าอนุโมทนานะแต่ว่าที่รูปที่จะอนุโมทนาชื่นชมก็คือคนที่เขาอยู่ในกลแล้วนั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์อีกน้อยอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็นอนเลยเนี่ยน่าอนุโมทนามาแล้วก็รูปที่ตื่นเช้าขึ้นมายังไม่ถึงเวลาทำวัดก็ มา นั่งสมาธิรอก่อนอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเหมือนกัน นะในชื่นชมเป็นอันดับที่4แล้วใช่ไหมอันดับที่5เนี่ย สำหรับรูปที่มาทำวัดปกติทุกวันใช่ไหมเนี่ยไม่นี่มีหลายรูปนะที่ไม่มาเพราะอุตส่าห์มาธุดงค์นะตอนนั้นคิดแบบให้มันเป็นกุศลหน่อยอุตส่าห์มาขนาดนี้แล้วเอาให้เต็มร้อยเลยใช่ไหมให้ได้เต็มร้อยเลยใช่ไหม เราเข้ามาทำวัดเราก็จะมาเหมือนกันเนี่ยเข้ามา นั่งสมาธิเราจะมานั่งเหมือนกันเราจะไม่ขาดไงจะได้ภูมิใจว่าธุดงค์ของเราเนี่ยบริบูรณ์ 100% ไหมไม่ขาดไม่พร่องเลยศีลเราก็รักษาเนี่ยข้อวัดเราก็รักษาอย่างนี้นะ จะไป พูดไปคุยที่ไหนเราก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองนะภาคภูมิใจในเราเนี่ยทำได้แล้วถ้าธุดงค์ผ่านเนี่ยนะอาจารย์ว่า อดทนขนาดนี้ได้เนี่ยถ้าเรา อดผ่านการเดินได้แล้วก็รักษากฎกติการะเบียบได้ทุกอย่างอาจารย์ว่าเราไปทำอะไรก็สำเร็จจะเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าขนาดนี้ยังผ่านมาได้ไหมแต่ถ้า ยังพร่องอยู่เนี่ย เราไปทำอะไรก็มีผลเหมือนกันอาจจะพร่องอยู่จะไม่สมบูรณ์ใช่ไหม เราไปออกไปบางทีบางรูปหลายรูปก็อาจจะลาสิกขาไปอยู่ข้างนอกเนี่ยถ้าจบม.3 ใช่ไหมหรือว่าจะไปเรียนที่อื่นใช่ไหมครับเนี่ยก็ ถ้าเราทำให้ข้อวัดของเราเนี่ยสมบูรณ์เนี่ยเราไปที่ไหนมันก็สมบูรณ์ทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายเพราะว่าการเดินธุดงค์เนี่ยอานิสงส์แรงนะแล้วว่าตำหลักเนี่ยคืออานิสงส์แรงมาก แม้จะหนักแม้จะเหนื่อยเราสังเกตดูไหมวันที่เรา ทุกข์นี่จิตเป็นอกุศลเนี่ยไม่ค่อยมีนะคิดถึงผู้หญิงไงไม่ค่อยมี คิดถึงเรื่องที่เป็นลามกอนาจารไหม เนี่ยคุยแข็งไม่ค่อยแข็งใช่ไหมเราเดินธุดงค์เนี่ย เพราะว่าจิตมันมีกำลัง ขึ้นนะมันมีกำลังมากขึ้นนะจิตที่เป็นสมาธินี่มันจะมีตั้งมั่นมีกำลังปุ๊บนี่จากเวทนานี่แหละทุกขเวทนาของเรานี่แหละแล้วก็จะไม่คิดเรื่องอกุศลนะครับ เราอยู่ศิษย์เราดูชีวิตที่สบายๆดินอนๆเนี่ยเดี๋ยวก็ราคาขึ้นไหมเดี๋ยวก็ดูหนังโป๊บ้างเดี๋ยวก็ดูนั่นดูนี่เพราะว่าจิตมันเป็นอกุศลจิตมันมีกำลังจิตมันอ่อนกำลังปุ๊บนี่มันจะตามลงปุ๊บนี่จิตจะไหลไปสู่อกุศลทันทีใช่ไหมแต่จิตที่ทุกข์ที่ลำบากที่มันเป็นอย่างเงี้ย จิตจะกลายรวมเป็นสมาธิไหมเวทนาจากเวทนาของเราเนี่ยที่เดินนั่งๆนี่เนี่ยเวทนาเนี่ย จิตมันจะมีกำลังขึ้นมาแล้วอกุศลนี้ก็จะหายไปไหมจะไม่คิดในช่วงขณะหนึ่งในช่วง10 วันนี้อันนี้เป็นอานิสงส์นะของการเดินจะบอกว่าการเดินธุดงค์มีอานิสงส์มากไหม เนี่ยเกิดจากตรงนี้ ยิ่งเราสามารถที่จะ ฝึกฝนตัวเองขัดเกลาตัวเองมากๆขึ้นเนี่ยธุดงค์ก็แปลว่าขัดเกลาอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยพวกอกุศลทั้งหลายเนี่ยมันจะมีถึงจะมีก็มีน้อยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะผ่านไปได้คือความอดทนใช่ไหมอดทนอย่างเช่นว่าโอ้เรา อยากกลับแล้วเนี่ยมีหลายรูปเนี่ยอยากกลับแล้วนะอยู่ไม่ไหวแล้วเนี่ยครับมีรถส่งกลับไหมเนี่ยถามหลายรูปไปไหมหรือว่าบางรูปว่าบ้านผมอยู่ใกล้แต่นี่แหละเดี๋ยวผมจะเอารถมารับกลับไปอยู่บ้านดีกว่านี่เห็นไหมเนี่ยคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจิตมันไม่มีกำลังแล้วมันไม่อยากไม่ฮึกสู้ใช่ไหมแต่เราต้องคิดว่าโอ้10 กว่าวันเองเราจะเอาให้สุดใช่ไหมเนี่ยให้ได้เลยเนี่ย ยิ่งรูปที่เดินทุกปีทุกปีเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนามากอย่างน้อยที่สุดเนี่ยไม่ได้อะไรเลยฉันเชื่อว่ามันได้ออกกำลังใช่ไหมออกกำลังอย่างนี้ตั้ง10 วันเนี่ยน้ำหนักพวกเราเนี่ย ลดอย่างน้อย4 โล 5 โลบางรูปเป็น10 โลก็ได้ใช่ไหมกลับไปได้ศรีสุดาเนี่ย มันได้สุขภาพมันจะเป็นการดีท็อกร่างกายก็ได้ใช่ไหมเหงื่อที่ออกไหลออกเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วออกเป็นเรื่อยๆเนี่ยฉันเชื่อว่าเป็นการขับพวก สิ่งที่ไม่ดีในร่างกายของเราใช่ไหม โรคร้ายก็มี เรื่องสุขภาพที่ไม่ดีมันจะขับออกโดยทางเหงื่อนะครับนี่นะมันจะได้หลายตัวแม้อย่างอื่นเราไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดสุขภาพเราก็จะได้ไหม อันเนี้ยจึงบอกว่าธุดงค์ ชื่อว่าขัดเกลาให้เราจำคำนี้ขัดเกลาอะไรที่มันตามใจตัวเองเนี่ยอันนี้ชื่อว่าสนองกิเลสใช่ไหมมันไม่เกิดการพัฒนาแต่ถ้าเราไม่อยากตื่นตอนเช้าเนี่ยแต่ว่าเราจะฝืนตื่นให้ได้เพราะว่าเราจะขัดเกลาตัวเองอยู่ศรีสุดาเราตื่นสายมาคัดธุดงค์มันต้องตื่นเช้าใช่ไหม อยู่ศรีสุดาอยู่ด้วยอยู่ที่วัดเราผิดศีลบ่อยนะกินนู่นกินนี่บ่อยมาที่นี่เราจะขัดเกลาตัวเองหิวขนาดนั้นเราจะอดทนใช่ไหม ให้มันศีลมันบริสุทธิ์ด้วยการไม่ฉันหลังวิกาลแล้วอย่างเงี้ยนะ เช้าขนาดไหนเราจะตื่นมาไหว้พระสวดมนต์เราจะมานั่งสมาธิภาวนาอย่างนี้นะ เราก็จะเดิน ที่สำคัญตัวหนึ่งการเดินเนี่ยจะสังเกตดูว่าพวกเราเนี่ย ที่มันเหนื่อยง่ายๆเนี่ยเกิดจากหลายตัวนะอย่างเช่นว่าเราคุยเยอะยิ่งพูดมากเนี่ยยิ่งเสียพลังงานเยอะนะครับยิ่งเหนื่อยง่ายนะครับแต่ถ้าเราเดินแบบ ให้กลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ย ดูเฉพาะตัวรู้เฉพาะตัวใช่ไหมเดินเฉพาะตัวเราเองไม่ต้องสนใจคนอื่นเราเดิน ด้วยสติของเราเนี่ยให้มีสติเราเดินไป4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงบางทีเป็น10 ชั่วโมงเนี่ย เท่ากับเราทำกรรมฐานหรือว่าทำภาวนาเป็น5 ชั่วโมง10 ชั่วโมงนั่นแหละขณะที่เรากำหนดอยู่ใช่ไหมการนั่งสมาธิจริงๆเนี่ยการปฏิบัติธรรมจริงๆไม่ใช่ว่ามานั่งหลับตาหรือเดินจงกรมนะแต่ว่านี่เนี่ยจะเดินเร็วเดินช้าก็ได้เหมือนเราเดินธุดงค์นี่เนี่ยชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรมในตัวทำความเพียรในตัวเลยถ้าเรามีสตินะมีสติอยู่การเดินอาจจะไม่ทุกก้าวหรอกขอให้รู้ตัวบ้างกลับมารู้สึกตัวกลับมารู้สึกตัวเวลาเผลอก็กลับมารู้สึกตัวไหมแต่นี่เราจะคุยกันเล่นกัน ทำให้เพื่อนช้าไปด้วยบางทีก็ต้องรอกันอย่างนี้นะ เราเปลี่ยนใหม่ไหมหรือ3 วันผ่านไปแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสแล้วหรือตั้ง7 วันไหมที่เราจะ ขัดเกลาตัวเองให้มันพัฒนาดีกว่าเก่าไหมวันแรกเราจะเผลออยู่ไงเผลอคุยเยอะเผลอไม่ได้กำหนดเผลอปล่อยใจเผลอตื่นสายเผลอไปกินอาหารในยามวิกาลไหม วันที่3เราก็ปรับตัวใหม่พัฒนาตัวเองใหม่ให้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งให้พัฒนาจากวันก่อนวันที่1วันที่2วันที่3เห็นไหมถ้าเราเนี่ยอยู่10 วันก็ ไม่ตื่นสายทั้ง10 วันอย่างเงี้ยอันนี้ก็มันก็ยังไม่น่าอนุโมทนาใช่ไหม หรือว่าเรา ฉันตลอดฉันเย็นตลอด10 วันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่น่าอนุโมทนาเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวเองจากวันแรกเราทำไม่ได้แต่ว่าวันที่3ที่4ที่5เราทำได้แล้วนั่นเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาดังนั้นวันนี้เราจึงมาอนุโมทนากับพวกเราที่ ทุกรูปนะที่ผ่านถึงวันที่3ได้ด้วยความอดทนด้วยความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็อนุโมทนากับ อีกหลายๆรูปหรือว่าอีกเกินครึ่งหรือว่าอาจจะทั้งหมดก็ได้เนี่ยที่สามารถที่จะรักษาข้อวัดด้วยนะครับเนี่ยรักษาศีลตัวเองด้วยแล้วก็ทำตามกติกาที่ธุดงค์ห่มดอยของเราเนี่ยตั้งไว้คือมาทำว่าสวดมนต์แม้จะเหนื่อยขนาดไหนเราก็มาไหว้พระสวดมนต์ทั้งเย็นแล้วก็ทั้งเช้าแล้วก็เนี่ยเป็นการขัดเกลาฝึกฝนพัฒนาตัวเองจนถึงวันนี้นะนี่ก็ขออนุโมทนาชื่นชมทุกรูปนะครับ ครับผมแค่นี้ครับ